ตกมามั่งหักมามั่งไม่ผุไม่พังแล้วก็ไม่มาทางนี้ พอเสียพอหายแล้วก็มาหาทุกที พอซ่อมให้ดีแล้วเขาก็ไป
ครับ วันนี้มาเปลี่ยน
ก็ไป
อ่าปั๊มนะครับ แล้วก็ลูกลอยเซ็นเซอร์ของ Honda Civic FC นะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือเราต้องไขตัวเนี้ยมุมออกนะครับ เป็นตามระยะนี่นะครับ
ไม่หักไม่ยักกมาหา
นี่มันจะเป็นของร่องของเขา ง่ายๆครับทำง่ายๆนะครับ
แต่พอกลับมาละครา
ทุกรุ่นนะครับของ Honda Civic FC เอฟ เค ก็ทำลักษณะเดียวกัน
หอบเอาความ
นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มาหาฉันเอาน้ำหูน้ำ
ครับ แป๊บหนึ่งนะ
มาให้เจ็บทุกที ตอนดีๆละไม่ค่อยมาเจอกัน เจ็บ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เปิดฝานะครับ มันจะเป็นล็อกเห็นไหมมันจะเข้า ง่ายๆ ให้สังเกตนะครับ ตัวนี้ อ่า มันจะติดอย่างนี้นะครับ ให้เราจะมีล็อก ตรงปิ๊กตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องถอดออกมาก่อน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเวลาเนี่ยมันจะติดตัวนี้ใช่ไหมครับ ให้เราดึงตัวลูกยางนี้ออกนะฮะ แล้วก็ขยับลูกยางออก เพื่อจะมีช่องว่างนะครับ ในการเปิด เราจะมาตรงๆนะฮะ เราจะเดินขึ้นตรงๆ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวขอชัด ลักษณะให้ดีๆ อืม โอเค เดี๋ยวผมขอ ดึงตัวนี้ออกก่อน จากตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออก ปึ้ง กดตัวนี้นะฮะ แล้วก็ดึงตรงๆออกเลย ดูว่าพินขาดไหม ไม่ขาดนะครับ เป็นเรื่องปก ก็คือทุกอย่างโอเค โอเค แล้วก็มาแยกไว้ตรงนี้นะฮะ ต่อไป ตัวนี้ อัดตรงนี้ตรงกลาง นี่ครับ เราก็จะต้องดึงออกตัวนี้ ดึงตรงๆ นะ ตรงนี้เราจะดึงตรงๆย่อ ตัวนี้ใช้ครีมช่วยนะฮะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อืม เห็นไหม จับตรงนี้ดึงนะถอยหลังมาง่ายๆนะฮะ นี่ครับ ดูง่ายๆอีกทีหนึ่ง นี่ โอเค เรียบร้อย ปล่อย stop ดึงขึ้น พอ ของ ลูกลอยถังน้ำมัน ตัวส่วนมากตัวนี้นะครับ มันจะตัวเสีย นะครับมันจะลักษณะนี้ โอเค part number ตัวนี้ ชุดวัดระดับน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงของ Honda Civic FC รหัสรุ่นตัวนี้นะครับ อยู่คร่าวๆประมาณ เฉพาะตัวนี้ จะมีให้แถมให้ตัวนี้ทั้งชุดหนึ่งพร้อมซีลยาง แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ ตัวเซ็นเซอร์ลูกลอย ตัวนี้ ทั้งชุดนะครับโอเค อ่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกวิธีเอาออกก็คือเอาตัวเนี้ย หรือหาเหล็กอะไรก็ได้ครับดันพลิกตัวนี้ นี่นะฮะ ดันขึ้นตรงๆออกได้แล้วนะครับเอาใหม่เดี๋ยวจะโซโล่ใหม่ นะครับเวลาใส่ก็ อย่างนี้นะพึ่งนะครับ อ่าออกก็คือ ดันตัวข้างล่าง ปึ๊บ แล้วมันก็จะเลื่อนตรง เลื่อนขึ้นมาตรงๆเลย นะครับ โอเค stop ให้เราเอามือนะฮะ กดปิดตัวนี้ ก็ให้มันตัวนี้ ตรงๆแล้วนี้นะฮะ สำคัญที่สุดตัวนี้โอเค แล้วเราจะเอาอันใหม่ ใส่เข้าไป แต่สิ่งสำคัญ ให้เรามาดูว่า ลูกลอยที่เราสั่งมาตรงรุ่นไหมตรงสเปคไหมให้สังเกตตัวนี้เลย ดูสามสี นะครับ ตัวเข็มสังเกตให้ดีๆ ให้เราวางแบบพื้น และที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้นะครับที่เราจะต้อง ใส่ให้ตรงร่อง ให้ดัง อืม ดันให้สุดนะครับแล้วก็มาจับสายไฟ อ่า เราจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ให้ ทำ แบบนี้ อย่างนี้ฮะ ครับก็กดลงไป มันจะล็อกอย่างนี้ดังปิ้ง จะแน่นแล้ว แต่ให้เรามาเก็บสาย เก็บสายไฟตัวนี้นะครับเข้าร่องตัวนี้ ซึ่ง แล้วตัวสองตัวนี้ตัว ปั๊มติ๊ก ตึ้ง จะได้แล้ว นี่ของใหม่ ร่องเดิมตึ้ง เสร็จปุ๊บของใหม่เราก็จะดูตรงนี้เลยมันจะมีซีลให้ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ วาง ถ้าจะง่ายๆนะฮะมันจะเป็นฝาถ้ามีไว้อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ นะฮะก็ต้องเอา ลูกลอยลงไปก่อน นะครับ เราจะมี แล้วก็หาเหลี่ยมใส่ นี่ฮะ โอเค ปุ๊บจะใส่ตรงร่องของเขาพอดี เป๊ะ เดี๋ยวมันจะลงของเขาเลยครับแต่เราต้องหาเหลี่ยมของเขาก่อน นะครับต้องหาดู ฮะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเพื่อเวลากดยุบมันจะลงพอดีเห็นไหม มันจะลงพอดีเลยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นตัวสปริงนะยืดหดยืดหด โอเคตัวที่สองคือเราที่ต้องใส่คือ เป็นยางตัวนี้ ใส่ให้ตรงบริเวณ เพื่อกันกลิ่น โอเคเรากดมือหนึ่งกดไว้ แล้วหมุน สต็อปไปก่อน นะครับสังเกตนะครับว่า หมุดเหลืองเนี่ยฮะ ถ้าเราต่อตรงเนี่ยปุ๊บใส่เสร็จแล้วมันก็จะนี้ แล้วก็ท่อ มันจะมีเกลียวตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราใส่ตัว เซนเซอร์ ใส่ลงไปตรงๆ อืมมันจะดังปิ๊ก คือแน่นแล้วนะครับก็ใส่บริเวณช่องตามนี้นะครับตาม แผนที่เขาวางไว้นะฮะ ปึ๊บใส่เข้าใส่ให้ตามแนวครับแล้วค่อยหมุนเกลียวอีกทีหนึ่งทั้งสี่มุมนะครับ อันไหนไม่เข้าก็ต้องปรับ แต่งพอดีเผื่อเราไปบิดไปเบี้ยวตั้งแต่แรก นะครับ ถ้าเราใส่ถูกมันก็จะลงล็อกพอดีเลยนะครับ นี่มันจะใส่ถูกมันจะแน่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำคัญเราก็ใส่ตัวนี้ ลูกยาง กันฝุ่น ตัวเวนนี้ อืม นี่ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ไขควงแบน แบนหรือแฉก แฉกดีกว่าครับ ง่ายๆดี